ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มอิโมจิโพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลือกลงมาใช้เป็น Like Post Emoji นะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ อยากได้อิโมจิตัวไหนนะคะ ก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นหัวใจอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะเปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์นะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่มอันหนึ่งร้อยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะ และสแกนจ่ายกันได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำลิงก์นะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นชิลเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ก็เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เป็นกำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะแล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดอิโมจิของเรากันเนาะ ก็โพสต์นี้นะคะยอดไลค์อยู่ที่ แปดสิบสี่ ไลค์นะคะยอดอิโมจิก็ไม่มีเลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดอิโมจิของเราเนาะจากเมื่อกี้นะคะมีแค่แปดสิบกว่าไลค์เองนะคะแต่ตอนนี้ยอดอิโมจิเราก็เพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็เลยเป็น สองร้อยสามสิบสาม อิโมจิกันเลยนะคะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยเนาะเมื่อกี้สั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วเนาะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ